สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาบอกกับทุกคนว่า หญิงกล้าคนนี้เปิดวาร์ปอีกแล้วให้ฝากร้านกันนะคะ อันนี้อยู่กับธรรมชาติอยู่หลังบ้าน ภูเขา ป่าไม้แล้วก็ดอกไม้ สวยงาม อันนี้ดอกไม้ปลอมนะคะ แต่คนพูดอยู่เนี่ย คนจริงค่ะ ค่ะอ่ะ วาบแรกมาเลยค่ะ มา พี่หญิงรอนะจ๊ะ รออยู่ รอเธออยู่ อยู่หลังบ้านเพิ่งเลิกงานค่ะ อ่ะ วาบแรกสวัสดีค่ะพี่หญิง อ่ะ สวัสดีค่ะ ใครเอ่ยเนี่ย ไหนดูสิ น้องสมศรีค่ะ โอเค สมศรีเธอขายหมีอยู่ที่ภูเก็ตมาอีกแล้วค่ะประจำพี่หญิงเลยนะคะ น้องสมศรี อ่ะ เมื่อวานฝากร้านไปแล้วไม่ใช่เหรอคะน้องสมศรี ค่ะฝากไปแล้วแต่ลืมบอกตำแหน่งค่ะ โอเค เธอลืมบอกตำแหน่งร้านของเธอ โอเค วันนี้พี่อยากจะถามถึงเรื่องอากาศก่อนนะ อากาศที่นู่นเป็นอย่างไรบ้างน้องสมศรี อากาศครึ้มครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยค่ะพี่หญิง โอเค อากาศครึ้มครึ้มเหมือนฝนจะตก พี่หญิงก็เป็นห่วงเธอเหลือเกินนะ น้องสมศรีเพราะเวลาฝนตกเธอจะทำอย่างไรล่ะสมศรี ร้านเธอนะ เวลาฝน ตก ก็ช่วยกันเก็บเก้าอี้เข้าร้านกันเอ๊ะ เก็บหมีหรือเปล่าสมศรีช่วยกันเก็บหมีเข้าร้านหรือเปล่าตุ๊กตาหมี อ๋อใช่ค่ะ หนูลืมไป พิมพ์เร็วไปหน่อยค่ะ โอเคน้องสมศรีใจพี่หายยังไงอย่างนั้น ช่วยกันเก็บตุ๊กตาหมีเข้าร้านไม่ใช่เก้าอี้นะ สมศรีเธอขายหมีอยู่ที่นั่น ตำแหน่งร้านของเธออยู่ไหนล่ะจ๊ะ อ่ะ พี่หญิงรอ ดูสิ อยู่แถวแถวจังสิรอนค่ะ โอเค พี่หญิงเก็ต อยู่แถวแถวจังสิรอน จังสิรอนนี่มันอยู่ตรงไหนของภูเก็ตล่ะคะ ไหนดูสิ อยู่หาดป่าตองค่ะพี่หญิง โอเค พี่หญิงเก็ต อยู่หาดป่าตอง สมศรีเธอขายหมีอยู่ที่หาดป่าตองภูเก็ต โอเค เธอขายอยู่คนเดียวเหรอจ๊ะ เปล่าค่ะ ยืนขายอยู่กับแม่ โอเค พี่หญิงเกต สมศรีเธอขายหมีอยู่กับแม่เขา อยู่กับแม่ของเธอ โอเค พี่หญิงเกต อ่ะ แล้วเป็นยังไงมายังไงล่ะลูก ลูกค้าส่วนมากจะเป็นไทยหรือเทศล่ะลูก ไหนลองบอกเล่าสู่กันฟังมาสิจ๊ะ พี่หญิงอยากฟัง ส่วนมากจะเป็นฝรั่งค่ะพี่หญิง โอเค ส่วนมากจะเป็นฝรั่ง พี่หญิงก็เลยอยากจะบอกน้องสมศรีว่า ฝรั่งมังค่า เขาคงชอบหมีไทยนะลูกนะ เราทุกคนต้องภูมิใจที่หมีไทยเราดังกระฉ่อนทั่วโลก หมีไทยเราเป็นหมีที่งาม งดงาม เป็นหมีที่เซ็กซี่ที่สวยงามของมันต้องตาต้องใจชาวโลกนะ ทุกคนนะ หมีไทยเราจงภูมิใจในหมีไทยเราทุกๆตัวนะจ๊ะ แล้วเป็นยังไงมายังไงล่ะนี่ลูก แล้วหนูดีใจหรือเปล่า ฮะที่มีฝรั่งมาอุดหนุนหมีของหนูนี่ลูกอะ หนูก็มีความสุขดีนะคะ โดยเฉพาะแม่ของหนู เวลาที่หนูได้ทิป เขาก็จะดีใจมากเลยค่ะอ่ะ แล้วหนูดีใจเหมือนกับแม่ไหมล่ะลูก ไม่เลยค่ะ เพราะอะไร หนูอยากไปเล่นบอลกับเพื่อนค่ะ ทำไมล่ะลูก บอลมันเป็นกีฬาของผู้ชายนะลูก ฮะ ก็หนูเป็นทอมนี่ค่ะ หนูไม่ใช่ผู้หญิงเต็มร้อย เวลาหนูอยากไปเล่นบอลหนูก็ไม่ได้ไป เพราะหนูต้องได้มาขายหมีอยู่กับแม่ โอเคลูกอ่ะพี่หญิงอยากจะมาบอกน้องสมศรีว่า บางทีนะ แม่เรานะ เรื่องพันเนี้ย มันขึ้นอยู่ที่ใจจะเป็นทอมเป็นเกย์เป็นตุ๊ดหรือเป็นอะไร สิ่งเดียวที่พี่หญิงขอฝากอยากให้เป็นคือ เป็นคนดีของสังคมก็พอ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขออย่างเดียว เป็นคนดีของสังคมก็พอนะสมศรีฝากบอกแม่เธอด้วย ขอบคุณมากค่ะ Merci beaucoup. Thank you very much. Bye bye ค่ะ Love you. Bye bye.